สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องจ้ะ ได้เวลากะถือตะกร้าน้อย เฮาเข้าป่าคือเก่าค่ะ วันนี้ก็จะไปหาเก็บเห็ดเก็บผักนำเนาะค่ะเนาะ นะคะ อากาศกะเดี๋ยวก็ฮ้อนเดี๋ยวก็หนาวอยู่สิล่ะค่ะ มื้อนี้มีแดดเนาะ หลังจากที่หิมะตกไปเมื่อวานเมื่อก่อนเนาะ ไป เก็บเห็ดนำกันค่ะ ตีพ้อแล้ว เออ นี่ เห็ดดอกสนคือเก่าจ้ะมื้อนี้ อากาศกะบ่คงที่จ้ะ บ่ฮ้อน บ่อันนั้น แบบว่าจั่งใดล่ะ วานเมื่อก่อนนี่ก็ อันนี้บ่แม่นจ้ะ อันนี้บ่แม่นเด้อค่ะ แต่ดอกใหญ่ดีเนาะ หิมะลง แต่ว่าเพิ่นก็บ่อยู่ดอกค่ะ แต่มันก็หนาวเนาะ ตี้ก็ได้จุดฟงจุดไฟแล้วค่ะ ย้านแต่ฟืนมันหมดก่อนพ่อใหญ่ลาวกลับ อุ้ยนี่ แม่นนะ เฮ้ย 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 เจอแล้ว นี่เด้ โอ้ย ตีย่างไปหาตั้งไกลค่ะ อยู่นี่เองพี่น้อง แต่ว่าคือมีดอกเดียวอ้อยต้อยจ้ะ เห็ดกระจอกตี หาเบิ่งอีกก่อนดู เออ มีอยู่ มีอยู่ แต่บ่ทันอันนั้น <laughs> บ่ทันนางทากเนาะ นางทากกิน เออ ตีหาเบิ่งอยู่แถวนี้นะคะ สาตีเลาะอยู่ว่าซั่นเนี่ย ได้เวลาเข้าป่า เห็นอากาศมีแดดมีหยังสิก็อยากเข้าป่าเลยค่ะ เนาะ เดี๋ยวตีหาเห็ดกระจอกอีกก่อนค่ะ คือได้ดอกเดียวเนาะ แซ่บเด้อค่ะ เห็ดกระจอกนี่ นะ ตีพ้ออีก แต่ว่ามันเห็ดกระจอก เห็ดอีหยัง เห็ดดอกสน เออ อันนี้บ่กินจ้ะ อันนี้ไม่กิน ไม่กิน เฮ้ย อย่า สองดอก เห็ดดอกสน เราต้องไปหาย่างเลาะเห็ดกระจอกก่อนพี่น้อง แดงๆ นั่นค่ะ บ่แม่นบ่ บ่แม่นเห็ดกระจอกบ่จ้ะ อีหยังแดงๆ นั่นดู อ๋อ ใบไม้ นึกว่าเห็ดกระจอก เฮ้ย ก็คือแดงดีแท้เนาะ ใบไม้ ใบไม้ค่ะพี่น้อง เอี้ย เห็ดลูกสน เห็ดดอกสน อันนั้นบ่แม่นนะ แต่ว่าสีคือกันคัก แซ่บเด้อจ้า ปาดปาดนี่ ตรงนี้พี่น้อง เบิ่งดู เฒ่าไปแล้วก็มีจ้ะ เนี่ย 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 นี่ดอกสน ชุบ ชุบ นั่งทากก็กินไปก็มีนะ ยังทากิน นี่ดอกหนึ่ง ดอกงามค่ะ ดอก เออ มื้อนี้ทรงสิหมานอยู่จ้ะ วันนี้เราทรงจะหมานอยู่ เหี้ยพี่น้อง กลุ่มหนึ่ง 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 อุ้ย งาม อุ้ย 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 แต่บ่ทันนางทาก บ่ทันนางทากจ้ะ ปาด งามงาม นางทากเรามากินก่อนแล้ว อุ้ย เยอะดู เยอะ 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 คลิปนี้เก็บเห็ดก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปพาไปเก็บหญ้าจ้ะ เก็บ <laughs> เออ โอ้ย บ่เห็น กล้องบ่เห็น กล้องบ่เห็น คลิปต่อไปพาไปเก็บผักจ้ะ บ่แม่นเก็บหญ้า เว้าผิด คือเห็ดปวกไก่น้อย แต่ว่าเก็บง่ายกว่าเห็ดปวกไก่น้อยอยู่จ้ะ เห็ดปวกไก่น้อยเพิ่นอันเนาะ เพิ่นบางค่ะ ดอกเพิ่นจะบางเนาะ อันนี้ดอกเพิ่นจะหนาจ้ะ ขาเหนียวเด้ ขาเหนียวเหนียว ขึ้นไป เดี๋ยวก็มีอีก มีอีก อันนี้บ่แม่นจ้ะ อีกกลุ่มนี้บ่แม่น ตี้คือได้เห็ดดอกกระจอก เห็ดดอกเดียวเนาะบัดนี้เนาะ อย่าไปหาเลาะเบิ่งตรงอื่นอยู่จ้ะ แต่รอพ่อใหญ่มาก่อน เฮาค่อยไปกัน ตะกร้าน้อยๆ ก็หมานอยู่เด้อพี่น้อง เนี่ย ตรงนี้ อันนี้บ่แม่น เดี๋ยวเต็มอยู่ อันที่บ่แม่นเลยค่ะ เต็มเลยเด้ นี่ นี่ นี่ค่ะ เห็นบ่ คือกันคักเนาะ เดี๋ยวตี้ส่องเห็ดกระจอกไปนำค่ะ ก้มเก็บแต่เห็ดอันนั้น ดอกสน ก็เลยบ่พ้อเห็ดกระจอก อันนี้บ่แม่นค่ะพี่น้อง อันนี้คือชนิดที่เราไม่กินนะคะ นี่ อันนี้บ่กิน อันนี้กิน อยู่ใกล้กัน เอ้า คือเปื่อยแท้ โอ้ เพิ่นเฒ่าแล้วจ้ะ มันท่อเพิ่นเปื่อย เห็ดสมองดอกนี่ ฮอยหยังมาแทะแล้วบุนี่จ้ะ รอยอะไรมาแทะก็ไม่รู้ ทากแล้วมั้งจ้ะ ทากก็กินดี เห็ดสมอง ดึงปุดเลย ติดขาพร้อม ฝนตกใส่เพิ่นแล้วเพิ่น อันนี้ค่ะ ห่วย ดอกเพิ่นเฒ่า ก็จะโรยราไปค่ะ สองดอกนะบักใหญ่จ้ะ เดี๋ยว ชุบ เพิ่นอุดมสมบูรณ์ ดอกมันสิใหญ่เนาะ มีอีก นี่ นี่ อยู่ใกล้ๆ กัน เอาดอกบัวมา อยู่ใกล้ๆ กัน เด้อ เห็ด เหมือนเห็ดหนังไก่แท้จ้ะ เดี๋ยวดู เออ เห็ดหนังไก่อีหลีค่ะพี่น้อง เนี่ย เห็ดหนังไก่ เหมือนเพิ่นขึ้นมาแล้วเพิ่นโดนน้ำแข็งเนาะ แต่มันอยู่ใต้อันนี้จ้ะ ไม้มันก็เลยบ่สูญสลาย เห็ดหนังไก่สีขาว ปล่อยนางทากเพิ่นกินค่ะ โอ้ ดอกใหญ่ นี่ ดอกใหญ่เลย ก็ดอกเล็กข้างๆ กันก็มี มันก็อยากเปื่อยแล้วค่ะ อุ้ย เพราะว่าหิมะตกใส่เพิ่นเนาะ เราจะขึ้นไปข้างบนอีกหน่อยหนึ่ง อุ๊ย นั่นนั่น อุ๊ย มานะคะ ตี้ชอบตกใจไอ้ขอนตัวนี้ บางเทื่อนึกขึ้นมานึกว่าสัตว์เพิ่นยืนอยู่แหม คือนะ นึกว่าสัตว์ นึกว่ากวางมดเพิ่นยืนแบบอันนั้นอยู่ ตกใจตลอดเลยจ้ะ ไป ขึ้นไปโซนข้างบนต่อ นี่เห็ดสมองอีกดอกหนึ่ง นี่ค่ะ เอ๊ะ เห็ดสมองออก เห็ดเมอเรลบ่ได้ออกบ่จ้ะ บ่ทันออกดอกเนาะ เพราะว่าขนาดอยู่โรงเรียน จีไปเบิ่ง ก็ยังบ่ทันได้ออก เห็ดสมองออกก่อนแล้ว ออกหลายดอกแล้ว เห็นละ เห็นหลายดอกแล้วจ้ะ เห็ดดอกสนเริ่มหายากตอนนี้ เพราะว่านางทาก นางทากเพิ่นกิน เฮาบ่ทันทาก อีกแล้ว เห็ดสมอง ดอกนี้งามค่ะ เบิ่งเด้อ นี่ดอกหนึ่ง ตรงใกล้ๆ กันมีอีกดอกหนึ่ง โอ้ มื้อนี้เห็นหลายดอกเนาะ เนี่ยค่ะ นี่ ใกล้ๆ กันนี่ก็มีอีกดอกหนึ่ง แล้วก็ตรงข้างล่างก็มีอีก ถ่ายเบิ่งซื่อๆ ค่ะ แต่บ่ได้เก็บ เพราะว่าตีบ่กินค่ะ นี่ ถ่ายให้ดูเฉยๆ นี่ดอกหนึ่งอยู่นี่ ไหนล่ะ เมื่อกี้เห็นอยู่ อยู่ไสล่ะ เอา เพีย เพีย ดอกน้อยๆ หนึ่ง สิมาหาเห็ดอันนั้นค่ะ เห็ดกระจอกตีนะ นี่ นี่ดอกหนึ่งกำลังสิออกค่ะ นี่ตรงนี้ เออ ปีนี้ออกเร็วแท้ เนี่ย สองดอกมันโดนกินมาแล้ว เฮาบ่เก็บเอาค่ะ เพราะว่าเฮาบ่กิน หาเห็ดอื่นเฮาต่อจ้ะ เห็ดกระจอกมันสิออกต้นไม้ บู๊ ต้นนี้โค่นค่ะพี่น้อง ต้นนี้โค่น ต้นบักใหญ่หนึ่งเนาะ บ่มีเห็ดหูหนูค่ะ นี่ค่ะ มันจะออกแบบเป็นพวกที่มันหักลงมาแบบทับถมกันจั่งซี้ แล้วมันก็สิมีเห็ดกระจอก แต่ว่าสงสัยบ่แม่นแหล่งเพิ่นจ้ะ แต่ว่าก็เว้าบ่ได้เด้เนาะ เฮาอาจจะยังไม่เจอจั่งซี้นะ เห็ดดอกสนเก็บบ่ทัน อันทากไหมจ๊ะ ทากก็กินดีให้ มึงดู นี่ เนี่ย โอ้ย ทากก็กินดี ปุ้นน่ะ โดนทากกินไปหมดละ ทากก็ฮู้จักของแซ่บคือกันตัวนี้เนาะจ้ะ ชุบ นี่ โอ้โห ตรงนี้ดอกสีขาว ดอกสีขาวนี่ก็กินได้เด้นี่ ชุบ นี่ เพราะว่ามันบ่โดนแดด เนี่ย ดูสิ อันนี้บ่แม่น อันนี้แม่น อยากไปหาเห็ดกระจอก เมื่อกี้เห็นอีหยังแดงๆ ก็เลยย่างมาเบิ่ง แต่ว่าบ่แม่นดอกค่ะ แดงใบไม้ แดงใบไม้ ดอกใหญ่ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างลงแล้วจ้ะ อุ้ย พาเดินกลับแล้ว แนมบ่เห็น ทากเอาไปกินหมดแล้วจ้ะ ทานกันเร็ว พอได้ทอดใส่ไข่เจียวหน่อยหนึ่ง อ๋อ นี่ดิ เห็ดไอ้ เดี๋ยว นั่น เห็ดเจลลี่ซบ นี่ เห็ดหูหนู เห็ดหูหนูบ้านตี วางตะกร้าก่อน เห็ดหูหนูบ้านตี เจลลี่ซบ มันจะเป็นคือเจลลี่ อันนี้มันเฒ่าแล้ว ว้าย ร่วง คือเจลลี่ กินได้คือกันค่ะ นี่ นี่เด้ นี่เด้ ชุบ แต่มันบ่หลาย เจลลี่ซบเนาะ นี่ เห็ดหูหนูล่ะจ้ะ มันเปื่อยแล้ว มันเฒ่า มันเฒ่า นู่น พุ้นนะ เต็มเลย พุ้นนะ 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 มันเฒ่าพี่น้อง มันบ่แข็งคือทางอื่นเพิ่นเนาะ สมชื่อเจลลี่ซบอยู่ มันเป็นเจลลี่ มันเป็นแบบเจลลี่ ธรรมชาติสุดๆ ธรรมชาติสุดๆ โอ้ เห็นว่าไปกะบำบัดได้เด้อค่ะ ผู้ใดที่นอนยากเนาะ มาย่างป่านี่เว้ย หลับดีขนาดจ้ะ หลับดีแฮง เราก็จึงโค้งกลับ เดี๋ยวเราจะลงมาป่าผักกูด มาดูผักกูดสักหน่อย มันโตไปถึงไหนแล้ว ป่าผักกูดของเฮา อยู่ฝั่งทางพี้ มันกระจอกเลยได้ดอกเดียวซะพี่น้องเอ้ย อีก 5 มื้อพ่อใหญ่มาอดเอาค่ะ เดี๋ยวจะต้องไปตะลอน ตะลอนหาผักป่า เห็ด ของป่า พ่อใหญ่วะ น้ำใสไหลเย็น ชึบ อุ๊ย อุ๊ย ตก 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 อันนี้บ่แม่น ดอกใหญ่คักเนาะ อันที่บ่แม่นนี่ค่ะ ดอกใหญ่ๆ ไม้ก็ล้มใส่ทาง นี่ใบไม้กำลังแตกยอดอ่อนจ้ะ อากาศก็อุ่นขึ้นแล้วเพิ่นว่า มีแดดมีหยังแล้วเนาะ ไม่รู้ว่าผักกูดเราโตขึ้นบ้างหรือเปล่า อ้อมๆ แอ้มๆ แถวนี้แหละค่ะ อุ้ย บ่ใหญ่ไปไสเลยค่ะ นี่ยังอยู่คือเก่าอยู่ อุ้ย ว่าไปอันนี้ ผักกูดสามงามนี่จ้ะ กำลังแตก ผักกูดสามงาม อันนี้ผักกูดป่าเฮา นี่ นี่ อากาศถ้ามันร้อนมันก็ซัดขึ้นเร็วอยู่ค่ะ แต่ว่ามันบ่ร้อนเนาะ แต่ว่าผักกูดสามงามกำลังจะแตกขึ้นมาแล้ว นี่จ้า เฮาก็มาถึงบ้านแล้ว อันนี้ที่เก็บมามื้อเช้า อันนี้เก็บมาก่อนหน้านี้จ้ะ เตรียมมาใส่ตู้เย็นไว้ ก็เฮาจะมารวมกันเนาะ มื้อนี้บ่ได้เลาะขึ้นไปหลายค่ะ มื้อนี้เลาะแป๊บเดียว เลาะลงแป๊บเดียวแล้วก็ย่างลงมาเลยค่ะ นี่ดอกใหญ่ มื้อนี้ตีก็บ่ได้เลาะขึ้นไปหลายจ้ะ เลาะแค่โซนเดียวเนาะ ขี้คร้านย่างจ้ะ เดี๋ยวมาค่อยไปเก็บใหม่ เพราะว่าอากาศมัน เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวอยู่แม่จ้ะ แต่ว่าอาทิตย์หน้านี่คือสิอากาศดีเพิ่นว่า เห็ดก็ใหญ่บ่ทันทากค่ะ ทากก็กินดีเนาะ คนก็เก็บแต่อยู่หม่องเก่าๆ ค่ะ อันนี้ก็สิได้หลายเติบอยู่ค่ะ เห็ดชนิดนี้มันเก็บมาใส่ตู้เย็นไว้ มันก็อยู่ได้ดนอยู่ค่ะ ถ้าบ่มีเวลาเฮ็ดกินเนาะ เพราะมันเป็นเห็ดอันช่วงออกเดือนหนาวนะคะ มันจะอยู่ได้ดนกว่าเห็ดช่วงหน้าร้อนเนาะ ติ๊กก็เลยเอาแต่ดอกใหญ่ๆ มันมาค่ะ เดี๋ยวสิไปเก็บผักหอยแมลงภู่แล้วสิเอามาต้มซิมค่ะมื้อนี้ เพราะว่ามันเป็นวันหยุดนะคะ จะบ่ได้เฮ็ดงานเนาะ กะเผื่อว่าท้องเสียก็สิบ่ต้องอันนี้ค่ะ เป็นหยังคือต้องซิมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แอปตรวจค่าน้ำนะคะ มันตรวจบ่ทันได้เนาะ เพราะว่ามันบ่ทันได้ถึงเวลานะคะ เพราะว่าอากาศมันยังหนาวอยู่ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ เพราะติ๊กกินทุกปีเนาะ ถ้าช่วงใดที่เพิ่นเอาอันพวกมูลสัตว์นะคะ เอามาลงฟาร์มเพิ่นเนาะ แล้วก็ช่วงนั้นมีฝนตกนะคะ มันจะค่อนข้างจะระวังแหน่ค่ะ เพราะว่าแบคทีเรียจากมูลสัตว์มันลงสู่ทะเลเนาะค่ะเนาะ เอาไปเลยลูก เอาไป มันก็จะ เฮากินพวกหอยพวกอันนี้มันก็ต้องระวังแหน่จ้ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำมือสวยๆ ทำมือสวยๆ แล้วย่างไปเอากรรไกร อีกบ่กี่มื้อป๊าป๊าก็มาแล้ว ป๊าป๊าว่า 4-5 มื้อ มาก็สิได้มาพักอยู่ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็สิได้ไปหาหมอนะคะ ไปตรวจ เพิ่นจะสิผ่าตัดเนาะ ก็เลยนั่นล่ะ พักร่างกายก่อน แต่หน้าตาลาวก็สดใสดีอยู่จ้ะ หน้าตาเพิ่นก็สดใสอยู่ กะบ่เป็นห่วงปานใดเนาะ แล้วเฮ็ดงานเฮ็ด แล้วก็เขาหยังเกาะ มันก็แบบให้ลาวบ่อันเครียดปานใดค่ะ เจอหมู่เจอพวกก็ได้คุยกับหมู่กับพวกเนาะ แล้วก็เป็นการบำบัดลาวไปในโตค่ะ อยู่บ้านรักษาโตมันก็คือว่าล่ะเนาะ อยู่แต่บ้านนะคะ บ่ได้ไปไสเนาะ โอ้ย ตีอยากเก็บอันนี้อีกพี่น้อง ตีก็คือได้ดอกเดียวเนาะนี่ ได้ดอกเดียวอ้อยต้อย แซ่บเด้อค่ะ มันบ่หลาย มันบ่มี หรือว่าแต่สิปั่นจักรยานไปเบิ่งป่าข้างหลังพุ้นบ่ค่ะ เพราะตอนนี้แดดออกมาแล้วเนาะ แต่สิต้มหนังหมูไว้ เฮ็ดแหนมให้พี่ลี่ พี่ลี่อยากกินแหนมค่ะ ลาวซื้อหมูมาฝาก เฮ็ดแบ่งกันแล้วว่ะ ก็เลยว่าเดี๋ยวต้มหนังหมูไว้ก่อนค่ะ เตรียมเครื่องก่อน ไปหาเลาะป่าเห็ดก่อนนะ แล้วก็เหตุผลที่ตีบ่เก็บหอยแมลงภู่มาแช่แข็งนะคะ ตีบ่มีตู้แช่พี่น้อง ตู้ก็เต็มไปด้วยอาหาร อาหารพวกหมู พวกเนื้อ พวกของตุ๋นนะคะ ตีเคยเอามาต้มแช่อยู่ แต่มันก็บ่คือจั่งเฮาเก็บมาสดๆ เนาะ ยามเฮาอยากเฮาเก็บมาสดๆ เนื้อมันจะหวานกว่าค่ะ สมัยแต่กี้ก็ต้มแช่อยู่ค่ะ แกะเอาแต่เนื้อมันเนาะ เอากลับมาต้มแช่แข็งไว้ โอ๊ย ต้มกะแกะแต่เนื้อมันนะคะ ก็แช่แข็งไว้ ยามเฮ็ดกับข้าวหยังกะสะดวกสบายง่ายดีค่ะ ตีสิไปพุ้นนะคะ ไปเก็บเอาหอยโอเชียน หอยแมลงภู่ยักษ์ แต่มาต้มแช่ดีกว่า มันค่อยตัวใหญ่ค่ะ ต้มแช่ไว้จะกิน ยามมาทอด เฮ็ดหอยแมลงภู่ทอดอบชีสจั่งซี้นะ มันค่อยเต็มคำดีค่ะ มันใหญ่เนาะ ได้หลายเติบอยู่จ้ะ มันก็สิเอาไปล้างหรอก ไปล้างแล้วก็ไว้เฮ็ดกับข้าว ได้หลายเติบอยู่ค่ะ เอาไปต้มมันก็ยุบลงหน่อยนึง ยำก็แซ่บค่ะ เอาไว้ถ้ายำ สิเฮ็ดห่อหมกคือสิบ่ได้เฮ็ดดอกค่ะ มันบ่หลายคักเนาะ ถ้ามันได้หลายคักก็เป็นตาเฮ็ดอยู่จ้ะ ตีก็สิเอาไปล้างดีๆ ต้มไว้ ไว้ถ้ายำ ไว้ถ้ายำ ไป คลิปนี้ก็มาสรุปให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวขอตัวไปเฮ็ดกับข้าว เตรียมของเตรียมของกันค่ะ แต่มื้ออื่นอากาศดีก็สิพาพี่น้องไปเลาะโซนทางพู้นค่ะ ทางที่เคยไปเก็บผักป่าเนาะ พ่อใหญ่แต่โดนละ แต่หลายปีแล้วจ้ะ ตอนนี้ผักป่ากะ ว่าสิไปเบิ่ง ว่าสิไปจอบเบิ่งดอกไอ้ยาหางหมูหางหมาอยู่ ก็บ่ทันได้ไปดอกค่ะ แต่ก็อยากไปอยู่ อาจจะปั่นจักรยานไปจักหน่อยเนาะ พอได้ไปเลาะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ พี่น้องก็มักเบิ่งอยู่คลิปเก็บของป่าอย่างซี้นะ เก็บผักป่า นี่ค่ะ เห็ดที่เก็บมา อันนี้เก็บสองรอบค่ะ รอบแรกได้หลายเติบอยู่ รอบที่สองได้มาหน่อยหนึ่ง บ่เต็มฮอดกระป๋องนี่ซ้ำจ้ะเนาะ พอสิคร้านย่างต่อจ้ะ โอเคค่ะ คลิปนี้จะลาพี่น้องเข้าไปแล้วเด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าค่ะ ที่มาติดตามรับชม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย